นาตาลิสิตนั้น เธอ พยายามที่จะเดินหาต้นตอของกลิ่นนี้ แต่เธอก็หาไม่เจอ ในทีแรกนั้น นาตาลิสิตก็คิดไปว่ากลิ่นนี้มันอาจจะเป็นกลิ่นตัวของเธอเอง ซึ่งอาจจะติดอยู่กับผมหรือเสื้อผ้า หรือไม่ มันก็อาจจะเป็นกลิ่นของพวกผ้าปูเตียง เธอไม่ได้คิดอะไรมากนัก และก็ได้ถอดเสื้อผ้าชุดชั้นนอกออก เหลือไว้ก็เพียงแค่ชุดชั้นในเพียงเท่านั้น นาตาลิสิตได้ล้มตัวลงนอนบนเตียง แต่เมื่อเธอ ได้ล้มตัวลงนอนนั้น กลิ่นที่ว่านี้มันกลับรุนแรงมากยิ่งขึ้น จนเธอนั้นแทบจะทนไม่ไหว ที่สำคัญ บรรยากาศภายในห้องนี้นั้น มันยังดูอึมครึมและน่าอึดอัดเป็นอย่างมาก มันไม่เหมือนในช่วงวันแรกที่เธอเข้าพักในโรงแรมแห่งนี้ บรรยากาศในตอนนี้มันดูคล้ายกับว่ามีใครคนอื่น นอกจากตัวเธอ อยู่ภายในห้องแห่งนี้กับเธอด้วย ยิ่งได้คิดถึงเรื่องเหล่านี้ นาตาลิสิตก็หัวใจเต้นระรัวไปด้วยความหวาดกลัวและตื่นตระหนก เธอนั้นฉุกใจนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้